สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักลงทุนมือใหม่ลงทุนอะไรดี คลิปนี้เล่าให้ฟังครับ research นะของอสังหาหลาย ๆ เจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น CBRE KnightFrank ออกมาแล้วนะครับ ในหมวดอสังหานะ มีขาขึ้นอยู่ สอง หมวด ขาลงอยู่ สอง หมวด ขาลงอย่างที่เรารู้ ๆ กันนะ เราเรียกว่า residential ก็คือที่อยู่อาศัยบ้านมือหนึ่งมือสองคอนโดมือหนึ่งมือสองนับหมดอยู่ในหมวดนี้หมด อีกขาหนึ่งตอนนี้ก็คือ OfficeBuilding ตึกใหม่ๆเนี่ยนะครับสร้างเข้ามาเนี่ยเป็นระดับแสนตารางเมตรทำให้มันล้นตลาดกลายเป็น Red Ocean ไปแล้ว เรามาฟังขาขึ้นบ้าง Industrial โกดัง โรงงาน โกดังเนี่ยจริงๆเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำกันเยอะแล้ว ระดับลงทุนกันระดับ สามสี่ พันไร่นะครับหรือเป็นโกดังเล็กๆ ปล่อยเช่านะครับส่วนอีกขานึงนะคือขาโรงแรม all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าฟังดูแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ way ของมือใหม่อะก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกนะก็คือการเป็นนายทุนรับขายฝากจำนอง ก็ลองมาลงเรียนก่อนนะครับเรียนจบ สอง วันแล้วนะครับทำได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ สอนเต็มที่ไม่มีกักใครสนใจก็ทักมาพูดคุยกันได้